ครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิว ฟอร์จูเนอร์ ตัวนี้ครับ ตัวนี้จะเป็นทรง เบาะคู่กลางไว้นะ ตัวนี้เป็น ฟอร์จูเนอร์ ตัวเก่า 3,000 เครื่อง 3,000 ตัวนี้จะเป็นทรงเบาะคู่กลางเอาไว้ครับ นี่คันนี้ เบาะคู่กลางนี้เอาไว้ครับ ตัวนี้สามารถยกเข้าออกได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นทรง ที่ว่าเก็บของข้าง นี่ครับ ข้าง นี้ก็ข้างกัน ส่วนตัวนี้ก็จะมีลิ้นชัก2ลิ้นชัก ลิ้นชักตัวลึกครับตัวนี้ก็จะเหมือนเดิมเหมือนกัน ตัวนี้ล็อก มีตัวล็อกอยู่ครับ ตัวนี้ดึงมันล็อกครับ มันก็ จะ ไม่ดันเข้าครับ ตัวนี้เหมือนกัน2ลิ้นชักเหมือนกันครับ ตัวนี้ก็ล็อกเหมือนกัน ตัวนี้เก็บของได้ลึกเหมือนเดิมครับ นี่ฝั่งนี้ครับ ส่วนตัวนี้ก็เหมือนกันฝั่งนี้ก็เก็บของได้ลึกเหมือนกันครับ พอเราเลิกตัวนี้ยกออกได้เลยนะครับ ยกกล่องออกมาได้เลย แต่ถ้าเกิดว่า เราจะนั่งแล้วก็แผ่นนี้ออกแผ่นหนึ่ง หรือว่าจะนั่งทั้งคู่ก็ยกออกสองแผ่นเลย ส่วนโต๊ะส่วนแผ่นตรงหน้านี้ก็จะเป็นมาทำโต๊ะญี่ปุ่นได้ ผมจะมีขาให้4ตัว ตัวนั้น ส่วนตัวนี้ก็เวลาเราอยาก เลิกใช้เราก็กดตัวนี้มันก็จะเด้ง แบ็คออกครับ แล้วเราก็ดันเข้าไปครับ ปกติ ตัวนี้ก็จะมีไม้กระดานตัวล่างนี้เลยครับ ตัวนี้ นะกระดานตัวล่างครับ เราก็ดึงมาแล้วก็วางของได้อีก วางกาแฟวางอะไรถ้าเกิดเราไม่ใช้ตัวนี้ เราก็สามารถดึงมาใช้งานได้ นี่ครับ พอเลิกใช้เราก็ดันเข้าไปครับ ตัวนี้ก็มีที่เก็บของอีกนะอีกชุดหนึ่งเดี๋ยวให้ดู ตัวนี้ก็ฝา เก็บของเหมือนกันครับสองฝา ตัวนี้ นั่ง บอกคู่กลางนั่งได้เหมือนเดิมใช้งานได้ปกติเหมือนเดิมทุกอย่างครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เจ้าของจะมารับแล้วครับตัวนี้ Fortuner ตัวเก่า ส่วนคันนี้ก็จะเป็นปาเจโร่ นี่ปาเจโร่วันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มารับ วันนี้เขารถมาทิ้งไว้ไปธุระ ก็เลยมาทิ้งไว้พอดีเลย เดี๋ยวคันนี้เดี๋ยวมารีวิวคันนี้อีกทีครับ โอเคนะครับผม